สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนอ่านและสะกดคำ คำที่มีสระอินะคะ เราไปเริ่มคำแรกเลยนะคะ คำที่หนึ่ง ริ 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 เวลาอ่านสะกดคำนะคะ ก็จะเป็นรอ อิ ริ รอ อิ ริ อีกรอบนะคะ ริ ริ รอ อิ ริ คำที่สองนะคะ มิ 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 เวลาอ่านสะกดคำก็เป็นมอ อิ มิ มอ อิ มิ มิ มอ อิ มิ คำที่สามนะคะ วิ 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 เวลาอ่านสะกดคำก็เป็นวอ อิ วิ วอ อิ วิ อีกรอบนะคะ วิ วอ อิ วิ คำที่สี่นะคะ บิ บิ นี่เป็นบอใบไม้นะคะ บิ เวลาอ่านสะกดคำก็เป็นบอ อิ บิ บอ อิ บิ บิ บอ อิ บิ คำที่ห้านะคะ กิน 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 อ่านสะกดคำก็เป็นกอ อิ นอ กิน กอ อิ นอ กิน อีกรอบนะคะ กิน กอ อิ นอ กิน กิน กอ อิ นอ กิน คำที่หกนะคะ ดิน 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 อ่านสะกดก็จะเป็น ดอ อิ นอ ดิน ดอ อิ นอ ดิน อีกรอบนะคะ ดิน ดอ อิ นอ ดิน คำที่เจ็ดค่ะ จิก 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 อ่านสะกดคำนะคะ จอ อิ กอ จิก จอ อิ กอ จิก อีกรอบนะคะ จิก จิก จอ อิ กอ จิก คำที่แปดนะคะ ติด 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 เวลาอ่านนะคะ สะกดก็เป็นตอ อิ ดอ ติด ตอ อิ ดอ ติด อีกรอบนะคะ ติด ติด ตอ อิ ดอ ติด ติด ตอ อิ ดอ ติด คำที่เก้านะคะ ผิด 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 เวลาอ่านสะกดนะคะ ก็เป็นผอ อิ ดอ ผิด ผอ อิ ดอ ผิด อีกรอบนะคะ ผิด ผิด ผอ อิ ดอ ผิด ผิด ผอ อิ ดอ ผิด คำที่สิบนะคะ หิว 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 เวลาอ่านสะกดก็เป็นหอ อิ วอ หิว หอ อิ วอ หิว อีกรอบนะคะ หิว หิว หอ อิ วอ หิว หิว หอ อิ วอ หิว อ่านแบบนี้นะคะ ให้ไปฝึกอ่านให้คล่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ